เกมนี้จะเป็นยังไงเกมนี้จะเกิดความวุ่นวายนะครับที่ไหนที่หน้าสภาผู้แทนราษฎรคล้ายๆคลึงกับอะไรสหรัฐอเมริกา จะมีคนบาดเจ็บไหมจะมีคนล้มตายไหมในเชิงสถิติมีโอกาสสูงมาก ในสหรัฐอเมริกามีคนถูกจับกุมห้าสิบห้ารายถูกเจ้าที่สังหารไปห้าราย นะครับเรียกว่าประเทศที่เป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยในขณะเดียวกันในฮ่องกง มีการกวาดล้างอย่างหนักเลยนะกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายและพิพากษาฮ่องกงจับแล้วไม่ปล่อยนะครับแต่ไทยนะจับแล้วปล่อย นะครับเรื่องจับปล่อยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ในปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเกมจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่แน่ เข้าสู่โหมดเริ่มเข้าสู่กระบวนการการแตกหักนะครับหลังจากนี้ไปหลังจากยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจหุ้นส่วนคอยดูให้ดีนะครับมันจะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในการใช้คำพูดวาจาภาษา wording นะครับในการมุ่งโจมตีพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลและเริ่มเปิดโปงเปิดโปงเปิดโปงมากขึ้น สวัสดีครับมาพบกับผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube นะรับชมจากนอกในประเทศ วันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจวันนี้ก็คงจะหนีไม่พ้นนะครับเรื่องของอ่าโครงการสมานฉันท์ที่คุณชวนหลีกภัยประธานรัฐสภา นะครับมีการทำโครงการนี้ขึ้นมานะครับเพื่อที่จะให้เกิดความสมานฉันท์มีการเชิญนักวิชาการมีการเชิญฝั่งรัฐบาลสสฝั่งรัฐบาลมาร่วม ปรากฏว่าสิ่งที่ตามมานะครับเกิดการบอยคอตนะเกิดขึ้น นะส่งผลทำให้อะไรส่งผลทำให้ตอนนี้การสมานฉันท์นั้นเป็นไปไม่ได้เลย นะครับนั่นก็คงชัดเจนว่าการสมานฉันท์เกิดคง คงจบละจบเหละขณะเดียวกันก็ ฝ่ายค้าน นะครับ ในสภาผู้แทนราษฎรก็มีการล่ารายชื่อ นะครับก็ประกาศที่จะอภิปรายไม่ไว้วางใจนะครับซึ่งตอนนี้ก็มุ่งเป้าไปที่ห้ารัฐมนตรีแล้วก็นายกรัฐมนตรีคือพลเอกประยุทธ์จันทร์โอชาเป็นหลักนะครับจะยื่นซักฟอกในวันที่ ยี่สิบห้า มกราคม นะครับก็คาดว่าก็จะบรรจุเข้าสู่สภาได้ประมาณเดือนกุมภาพันธ์ซึ่งโควิด สิบเก้า จะหมดพอดี ในเชิงงานวิเคราะห์นะครับเราคงเห็นว่าสถานการณ์กำลัง งวดขึ้น และผมเคยเรียนได้ว่าอาการอภิปรายไม่ไว้วางใจจะทำให้สถานการณ์หนักขึ้นในเชิงงานวิเคราะห์เราเห็นแล้วชัดนะฮะว่าตอนนี้การอภิปรายไม่ไว้วางใจนั้น นะครับชัดเจนและเขาเดินตามเป้าหมายที่เขาเตรียมไว้ แล้วก็เป็นกำหนดการที่มีโอกาสจะล้มรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์สูงมาก นะครับซึ่งเป็นยกที่สองนะครับยกแรกผ่านมาพลเอกประยุทธ์ก็ผ่านมาได้ในปีแรกคราวนี้ก็เป็นปีที่สอง นะครับที่พลเอกประยุทธ์จะต้องเข้าสู่การอภิปรายไม่ไว้วางใจ นะครับ ก่อนหน้านี้ นะครับเรื่องโครงการสมานฉันท์เคยเกิดขึ้นมาก่อนในรัฐบาลยิ่งลักษณ์ชินวัตรนะครับอภิสิทธิ์เวชชาชีวะนะครับคุณอภิสิทธิ์ก็เป็นเนี้ยก็มีเรื่องของ คณะกรรมการสมานฉันท์ยุคยิ่งลักษณ์ก็มีกรรมการสมานฉันท์ขึ้นมา ทุกครั้งที่มีคณะกรรมการสมานฉันท์นั่นหมายถึงเราเห็นสัญญาณของความรุนแรง นะครับทุกครั้งที่ผ่านมาต่อมาก็ปีห้าสามก็เกิดการเผากรุงเทพเกิดการจราจรกลางกรุงเทพปีห้าสองเผากรุงเทพปีห้าสาม นะครับ ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบหก ก็มีกรรมการสมานฉันท์ยาวเข้าสู่ปี สองพันห้าร้อยห้าสิบเจ็ด ก็เกิดการชุมนุมของกลุ่มกปปส.ขึ้นมาแล้วก็เกิดการรัฐประหารในที่สุด คราวนี้ก็มีกรรมการสมานฉันท์เกิดขึ้นกรรมการสมานฉันท์ชุดนี้ก็ตั้งโดยคุณชวนหลีกภัยนะครับมีสสฝั่งรัฐบาลมีนักวิชาการเข้าร่วมซึ่งซึ่งก็ตั้งเป็นงั้นนะในเชิงยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองทำอะไรไม่ได้นะครับในเชิงงานสังเคราะห์ นะครับมองแล้วมันไปไม่ได้ละ นะครับ ถามว่านะครับตอนนี้เหลวแล้วกรรมการสมานฉันท์เหลวเหลวเป๋วเลยนะครับตั้งมาฝ่ายค้านก็คว่ำบาตรฝ่ายค้านก็บอยคอตไม่เอาด้วยกับกรรมการสมานฉันท์ม็อบก็มานะครับในขณะเดียวกันทักษิณก็มีการเคลื่อนไหว นะครับสนับสนุนธนาธรนะครับแต่บอกว่าไม่เกี่ยวข้องกับม็อบนะแต่สนับสนุนธนาธรแต่ต้องแก้รัฐธรรมนูญนะครับซึ่งที่ผ่านมาก็มีการระบุว่าการแก้รัฐธรรมนูญนั้นเพื่อประโยชน์ในการนิรโทษกรรม ไหมฮะถ้าเราจับหลักเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองได้ในเชิงงานสังเคราะห์ผมเรียนไว้ก่อนหน้านี้แล้วว่าในเดือนกันยายนเดือนตุลาคมนะครับที่ผ่านมาเนี่ยจะเกิดความวุ่นวายเกิดขึ้นเป็นอย่างที่ผมเรียนไว้ไหมและผมว่ายังไม่จบหรอกมันจะวุ่นวายอีกรอบในการอภิปรายไม่ไว้วางใจซึ่งผมได้โพสต์ไปก่อนหน้านั้นก็ดูนะการอภิปรายไม่ไว้วางใจ จะสร้างปัญหาใหญ่ให้กับรัฐบาลนี้ซึ่งทุกอย่างก็ปรากฏขึ้นมาเป็นชั้นเป็นชั้นเป็นชั้นนะครับก็คงได้เห็นการอภิปรายไม่ไว้วางใจรอบนี้ มันจะเป็นยังไงมันจะหนักมันจะวุ่นวายไหมนะฮะ ในเชิงยุทธศาสตร์ทางการเมืองการปกครองมันจะเป็นการต่อสู้นอกสภาและกลายเป็นการต่อสู้ในสภานะครับการต่อสู้นอกสภาก็คือจะจัดม็อบขึ้นมาละแต่ม็อบลามปามไปถึงสถาบันนะครับโจมตีใส่ร้ายให้ร้ายสถาบันอาฆาตมาตร้ายสถาบันพระมหากษัตริย์ซึ่งถูกดำเนินคดีตามกฎหมายนะครับแต่ในส่วนในสภาจะเป็นการบุกพร้อมกันเราจะเห็นว่าสุดท้ายปลายทางของมันในเชิงงานสังเคราะห์เราจะเห็นว่าทักษิณจะต้องโผล่มาแล้วก็มาจริงๆมาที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 เลย นะครับแล้วก็ม็อบก็เอารูปทักษิณทักษิณไปสอนนะที่ บริเวณ กระทรวงศึกษาธิการมีคลิปวิดีโอของทักษิณโผล่มาทักษิณให้สัมภาษณ์บอกลูกบอกหลานโน่นนี่นั่นก็เกิดขึ้นเกิดขึ้นทุกอย่างมันชัดขึ้นชัดขึ้นชัดขึ้นในเชิงงานสังเคราะห์ เกมนี้จะเป็นยังไงเกมนี้จะเกิดความวุ่นวายนะครับที่ไหนที่หน้าสภาผู้แทนราษฎรคล้ายๆคลึงกับอะไรสหรัฐอเมริกา จะมีคนบาดเจ็บไหมจะมีคนล้มตายไหมในเชิงสถิติมีโอกาสสูงมาก ในสหรัฐอเมริกามีคนถูกจับกุมห้าสิบห้ารายถูกเจ้าที่สังหารไปห้าราย นะครับเรียกว่าประเทศที่เป็นเดโมแครซีหรือประชาธิปไตยในขณะเดียวกันในฮ่องกงมีการกวาดล้างอย่างหนักเลยนะกลุ่มที่เรียกร้องประชาธิปไตยจับกุมดำเนินคดีตามกฎหมายและพิพากษาฮ่องกงจับแล้วไม่ปล่อยนะครับแต่ไทยนะจับแล้วปล่อย นะครับเรื่องจับปล่อยเดี๋ยวผมจะมาเล่าให้ฟังนะ ในปีใหม่เนี่ยมันจะเป็นยังไงต่อไปเกมจะเป็นยังไงต่อไปแต่ที่แน่ เข้าสู่โหมดเริ่มเข้าสู่กระบวนการการแตกหักนะครับหลังจากนี้ไปหลังจากยื่นการอภิปรายไม่ไว้วางใจหุ้นส่วนคอยดูให้ดีนะครับมันจะมีการเร่งปฏิกิริยาทางการเมืองในการใช้คำพูดวาจาภาษา wording นะครับในการมุ่งโจมตีพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลและเริ่มเปิดโปงเปิดโปงเปิดโปงมากขึ้นแล้วจะใช้สื่อ นะครับเป็นเครื่องมือในการโจมตีพลเอกประยุทธ์และรัฐบาลของพลเอกประยุทธ์มากขึ้น ตามหลักยุทธศาสตร์การเมืองการปกครองแต่ฟันธงฮะ รอบนี้พลเอกประยุทธ์จะผ่านไหมเป็นรอบที่สองไหมผ่าน นะฟันธงก็เลยเกมนี้ผ่านจะเกิดความวุ่นวายไม่วุ่นวายผ่านไหมผ่าน แต่หลังจากนั้นไปนะครับสถานการณ์จะทำให้รัฐบาลนั้นอยู่ยาก อยู่ยากเพราะปัจจัยทั้งสังคมเศรษฐกิจการเมืองถ้าไม่แม่นยำในยุทธศาสตร์นั่นเองขอบคุณที่บอกต่อขอบคุณที่แชร์ต่อขอบคุณที่เล่าต่อขอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทำความดีเพื่อความดีผมเทอดศักดิ์ จิมกิจวัฒนาสวัสดีครับ
อย่าลืมกด ซับสไครบ์ และกดกระดิ่งด้วยนะคะ
นานแค่ไหนที่เหมือนคนไทยลืมรักชาติ ปล่อยไตรรงโบกสะบันอย่างเดียวได้เสียจนชิน ถึงเวลาเลี้ยวมองธงคู่แผ่นดิน ฟังเพลงชาติให้ได้ยินเสียงหัวใจกันและกัน ให้ลึกซึ้งถึงความทุกข์ของบรรพชน